ไลฟ์สไตล์นักปั่นแบบมิ้นนะคะ บางทีปั่นจักรยานอยู่ลูกค้าทักมาโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าหลังก็มองไม่เห็นค่ะจะดีแค่ไหนถ้าเราติดมือถือกับแฮนด์ของเราได้แน่นหนาและหยิบออกมาได้ง่ายดายด้วยแม่เหล็กค่ะ Peak Design Mobile ก็ตอบโจทย์มิ้นมากเลยค่ะ
มัน พอได้เจอ
ปั่นจักรยานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
นี่นะคะ ความแน่นหนาเวลาปั่นคือดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุด แต่ถ้าเราอยากจะใช้นะคะ กดทีเดียวด้วยมือเดียว เอามาถ่ายได้เลย เวลาติด แค่นี้เอง ติดอยู่แล้วคือแบบ แน่นหนึบ มินว่ามัน เหมาะกับการใช้งานของมินมากนะคะ คนปั่นแล้วต้องใช้โทรศัพท์ดู map ถ่ายคลิป หรือว่าอยากเอามือถือ ออกจากกระเป๋าง่ายๆนะคะ ติดไว้ตรงนี้เลย หยิบใช้ก็ง่าย มินว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ไปปั่นที่ไหนไม่รู้ทางนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยอีกแล้วค่ะ เราไม่ต้องหยิบมือถือเข้าๆออกๆจากกระเป๋าหลังแล้วนะคะ ติดไว้ด้านหน้านะคะ เปิดเพลงฟังได้ชัดเจนเลยค่ะ ตัวอุปกรณ์ของ
ค่ะ
Peak Design Mobile นะคะ ทั้งบางเบาดูดี แข็งแรงและติดตั้งง่ายค่ะทดสอบติดมาแล้วนะคะ
มิน
แล้วปั่นลงเขาค่ะ ยังไงก็ไม่หล่นแน่นอนค่ะ ด้วยเทคโนโลยีการล็อกด้วยแม่เหล็กในตัวนะคะ
ค่ะ
แบบ Slim Link ค่ะ มีความปลอดภัยสูง และทำให้เรารู้สึกว่าหยิบและเก็บมือถือได้ง่ายราวกับเวทมนต์เลยรู้สึกนักปั่นโซเชียลแบบเราชีวิตง่ายขึ้นมาก
ว่า ค่ะ
มาดูความ work ของมัน ถ้าปั่นแล้วขยับยังไงก็ไม่หลุด มิ้นพยายามดึงยังไงก็ไม่หลุดนะคะ แต่เราสามารถกด แล้วมันออกได้เลยด้วย magnet ตัวนี้ magnet ล็อก2ชั้นนะคะ 1 2 ตัวนี้จะต้องกดเท่านั้นถึงจะออกนะคะ แต่ว่าตอนปั่นกดมือเดียวก็หลุดได้แล้วเราก็สามารถเซลฟี่แล้วก็ถ่ายตอนที่ปั่นได้ว่ามัน work กับชีวิตมินมากๆสำหรับคนปั่นจักรยานหรือว่าใครที่เป็นไรเดอร์นะคะ ตัวนี้ work มากติดโทรศัพท์แน่นหนึบมาก
นี่นะคะก็เป็นแพ็กเกจนะคะ Outfront Bike Mount ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เราจะติดกับแฮนด์จักรยานนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น Universal Adapter ค่ะ ซึ่งตัวนี้มิ้นใช้อยู่ เราสามารถเอาตัวนี้นะคะ มาติดบนเคสมือถือของเราเองได้เลยนะคะ โดยติดตั้งด้วยกาว 3M VHB ที่ทนทานเป็นพิเศษ แล้วเราก็จะมาติดกับตัว Outfront Bike Mount ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายดายมากไม่ว่าเราจะมี โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ซื้อตัวนี้มาติดตัวเคสของเราได้เลย หรือเรานะคะจะใช้เคสของเขาเลยก็ได้นะคะ แบบว่าเรียบหรูดูดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเป็น magnet เอาไปติดตัว Outfront Bike Mount ได้เลย ก็ เขามีหลายอย่างมากๆเลยนะคะของ Peak Design เนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดนะคะ มีหลายรูปแบบมากๆ ไม่ใช่แค่แบบที่มิ้นติดเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ในกล่องก็จะมีคู่มือมานะคะ วิธีการติด Outfront Bike Mount ของมิ้นเองเนี่ยจะติดแบบนี้นะคะ เข้ามาด้านในเพราะว่ามิ้นมีไมค์จักรยานด้วยนะคะ แต่เขาสามารถติดแบบนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นแนวนอนนะคะ ติดมือถืออย่างเดียว ให้ยื่นมาด้านหน้าแฮนด์นะคะ หรือว่าจะติดแนวตั้งให้มือถือแบบว่าเป็น navigator เลยก็ได้นะคะ ยื่นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ และด้านในมีอุปกรณ์การติดตั้งมาให้ครบถ้วนค่ะ ง่ายมากๆสำหรับการใช้งานนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย